สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
อุ้ยไงโพด ให้แน่ค่ะ
ใส่แม่หน่อยบ่
โอ้อันนี้50แบบบ่ได้ค่ะตัวนี้อย่างหลายแบบประมาณ42แม่นบ่ค่ะ
หน้าอกบ่จ้ะ
แม่น
แม่นค่ะ
อันนี้ใหญ่โพด
แม่หน่อยเอาแบบมีหางยาวๆบ่
ว้าย
<laughs>
เอาแบบมันเป็นผ้าใส่ธรรมดาบ่มีบ่
แม่หน่อยหาชุดทีมขาวตรีมขาวบ่
แม่นจ้ะของเพิ่นมีสูทบ่ล่ะ ของผู้ชายมีสูทบ่จ้ะ
มื้ออื่น สิไปเดิน อยู่
บ่ทันมี
เดอะมอลล์บางกะปิพรุ่งนี้ เวลารอบค่ำครับ
ใส่เนาะแม่หน่อยคือสิใส่ได้
ให้เพิ่นหาให้ติ ใส่แม่หน่อย สีขาวครับ แนะนำเพิ่นแหน่
สีขาวมีแต่ตัวน้อยๆมีแต่รุ่นอุ๋งอิ๋งนี่ ของอุ๋งอิ๋งมีแล้วแม่นบ่สูท
นี่
โอ้ย
โอ้ย <laughs> อิหยังล่ะนี่
ชุดอิหยัง
แล้วชุดสีขาวให้แม่ใส่
เป็น
แม่
มันก็ขาวอยู่เลยเนาะ
อืม
โอ้ย เอาไปไว้เอามันไปใส่ เดี๋ยวหาไปใส่
เพิ่นเป็นชุดเช่าบ่
แม่นเป็นชุดซาวขายก็ขาย
บ่
นี่แม่อยากได้ผ้าแบบนี้อีก
แบบนี้ปะ
บ่ นี่เป็นผ้าแบบนี้
แม่น้อยกำลังเลือก ถ้าเบิ่งสิเป็นแบบใด
มีมัน
มันบ่มีไซส์ ก็ต้องไปเบิ่งนั่น
เดี๋ยวไปเบิ่งพุ่น
นี่เด้ของเพิ่นมันใกล้เคียงกันบ่ได้บ่สูท
เบิ่งแหม
นี่มันสีหยังมันบ่แม่นสีขาว
แม่น
สีครีมตัวนี้ นั่นดิขาว
มันบ่ได้เบิ่งหุ่นแม่
ทั้งๆก็มี
ไส
เออข้างบนก็มีตัวข้างบนมันเป็นชุดอันนั้นตัว ชุดอิหยังเขาเอิ้น ชุดยาวๆน่ะมั้ง
แม่
แต่มันเป็น คือแฟนซีค่ะ
แฟนซี
แฟนซี
ที่สูทของผู้ชาย ใกล้เคียงก็บ่ได้บ่ เอ๊ะ
พุ่นสีขาวอยู่พุ่นบ่แม่นบ่
ใกล้เคียงก็ได้มั้ง
นี่เด้สีขาว เจ้าของก็ใส่ได้ตั่ว
บ้า สูทผู้ชาย
เอ้า ผู้หญิงก็ใส่สูทได้
นี่ เอา พ่อเอกลองดู
โอ้ย
ไปลอง
ปวดหัวบ่ได้
อันนี้มันจะเป็นสีครีม
บ่ น่าสิได้อยู่เด้ ครีมก็น่าสิได้อยู่เด้
เออ ได้อยู่
ลองบ่ ลองได้บ่จ้ะ
ตัวนี้เพิ่นขายหรือเพิ่นเช่านะ ตัวนี้เช่าบ่ครับหรือขาย
ตัวนี้ใส่เรียนเหรอคะ หรือว่า
พ่อเอกจ้ะ
ใส่
บ่ได้
บ่ได้ คนละหุ่น
ค่ะ ตัวนี้สิอยู่ประมาณ M ประมาณ
นี่เด้ สีขาวก็ได้ปะ
บ่ได้
นี่ นี่สีขาวนี่ นี่
มันสิมี
บ่ได้บ่แบบนี้ ฮะ
ร้านทางไหนเนี่ย
หมอสูทหมอพราหมณ์บ่นั่นสีขาว
มันก็สิเป็นทาง มข. ตรงนี้มันจะมีค่ะ คือเป็นแบบร้านเวดดิ้งเขาจะมีแบบสูทขาวอะ เพราะว่าสูทขาวส่วนหลาย
ทาง บขส. บ่จ้ะ
ค่ะ ส่วน บขส. หรือเป็น
ไอ้วะ
ไป
มันจะเป็นสูท
บ่ได้แล้ว ร้านนี้บ่มี
ส่วนหลาย
อันนี้อิหยัง บ่ได้บ่
อ๋อ พ่อต้องใส่แบบทรงเจ้าบ่าวได้แล้ว
เออ สูทขาวสิเป็นของเจ้าบ่าว
ของแม่ สูทเจ้าหญิงกับไปใส่ญี่ปุ่น
นี่เฮาเบิ่งไว้ เที่ยวหน้าเฮามาเช่าอยู่นี่ก็ได้ตั่ว
อืม
ครับ มันได้เช่าได้ใช้เรื่อยๆ อยู่
คันแม่ใส่สั้นแดง
มันบ่มีหุ่น
มันบ่มีหุ่นแบบใดวะ
มันบ่ได้หุ่น บ่แม่นบ่มีหุ่น เอ้า ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าผมสิมาเช่า
ได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าสูทอยู่นี่อยู่ร้านสิเวียนมาเรื่อยๆ อะค่ะ
ครับ
ลงมาเรื่อย
บ่ทันพ้อครับ เดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่ง
ชุดสีขาวน่ารัก
อยู่ทาง บขส. แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ถ้าเป็นส่วนหลายสิอยู่นำร้านเวดดิ้งอะค่ะ ร้านพวกจัดงานแต่งอะ สูทขาวสิหลาย
ครับ
สูทขาวนี่
ใส่ผ้าไทยขาว
บรรยากาศช่วงเย็นๆ ในเมืองศรีสะเกษครับ มาอีกร้านหนึ่งครับ ผ้าไหมนะ
มีสูทผู้ชาย
นี่บ่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูสูทผู้ชายก่อน
น้องอุ๋งอิ๋ง
อะไรนะ
น้องอุ๋งอิ๋งกับแม่
นี่เจอแล้ว
ไม่ได้เอก
อันนี้เช่าหรือซื้อครับ ซื้อเนาะ
งามอยู่เด้
เออ งามอยู่ เออ ตัวนี้สวยอยู่
ใส่เนคไท
ราคาเท่าไหร่
ราคาติด
กระจกอยู่ทางนี้นะคะ ขวา
เอา อย่าเพิ่งถ่าย ได้กระจก
เลี้ยวขวา
ต่อเด้อพ่อ ต่อคลิปเอา
ติดกระดุมด้าน 3 เม็ดเลยนะคะ บนกลางล่างดูหุ่นเสื้อได้
ค่ะ พระเอก
พอดี เป๊ะเบอร์ 44
ถามพี่หน่อยเบิ่งมันได้บ่
ใช่ หันมาเบิ่ง เออ
โอ้ย ใช่ บ่ครับ เอ้ย ถามแม่หน่อยเบิ่ง นั่นถามแม่หน่อย
ไปยังไปหาแม่
นี่เจนะ มาแล้ว ได้บ่ เข้า มันเข้าบ่ล่ะ มันคือพอพามพอหยัง
หมอสูตร
พอพามหยังที่หล่อแน่
บ่แม่น จะไปอันนั้นนะครับ งานเป็น
งานบุญ
งานกาล่าดินเนอร์
งานกาล่าใส่เสื้อขาวใส่แมทกับท่อนล่างได้ทุกสี
บ่ครับ
เป็นคนอันนั้นเพิ่นให้ธีมสีขาวนะ
ธีมสีขาว มันต้องกางเกงขาวนะแม่เนาะ
ธีมสีขาวกางเกงขาว พี่จะเอาตัวผ้าคาดตกแต่งให้มันเด่นที่ดีก็ได้ จะคาดเอวหรือพาดบ่าก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มักจะคาดเอว ทางนี้ ทางนี้
ได้บ่ ถ้าได้ก็สิโอเคกับเพิ่นบ่
ซื้อไปโลด ซื้อไปเพื่อ
เอาตัวนี้แหละครับ
ค่ะ มันก็ต้องเห็นอยู่ จะเอาผ้าคาดนำบ่ ผ้าคาดหรูๆ
ผ้าคาดแบบใดครับ
ตรงนี้ค่ะ
เอาอย่าทำไทย อยากได้
ถ่ายไปแล้ว
มันต้องเป็นสีอะไรครับ
อยู่ที่ความชอบ
โอ้ my god
อย่างนี้ก็ได้ คาดแล้วก็มาจุ๊บอยู่ตรงนี้ สีเลือกเอาตาม
กางเกงยีนมาวันนี้พ่อ
มันมีกางเกงไหมครับสีขาว
มีกางเกงดำจุ๊บประมาณนี้นะคะคร่าวๆแล้วเดี๋ยวจะจับไปอยู่หน้ากางเกงได้จะพาดบ่าหรือว่าพาดก็ได้
โอ้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ พอแล้ว